ปรากฏการณ์ปริศนาวันนี้ เรามีคลิปที่อ้างว่าสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียได้เดินทางไปถึงดวงจันทร์ไททันนานแล้ว คลิปการเผชิญหน้ากับ UFO ของบรรดานักดิ่งพสุธา วิธีการสร้าง crop circle ต้นไม้ผุดขึ้นมาทะลุรถยนต์ คลิปที่อ้างว่าสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียได้เดินทางไปถึงดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ได้นานแล้ว ซึ่งคลิปที่ท่านเห็นอยู่นี้ แอดมินค้นพบเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของ Meta แต่ว่าในตอนนี้ชื่อผู้ใช้ดังกล่าวไม่ได้อยู่ในระบบแล้ว แต่ถ้าไปค้นหาใน YouTube จะมีอยู่หนึ่งช่องที่อัปโหลดคลิปนี้ และมีแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นอะไรที่น่าแปลกมากสำหรับครีเอเตอร์คอนเทนต์ทั่วไป จนถึงตอนนี้แอดมินเองก็ยังสงสัยว่าสรุปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปจริงหรือไม่ ซึ่งตัวแอดมินเองก็ไม่แน่ใจนะกับลักษณะของดวงจันทร์ไททันและลักษณะของวงแหวนดาวเสาร์มันเป็นแบบไหนกันแน่ มีกี่อานุภาพหรือกายภาพ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง เพราะในคลิปลักษณะของวงแหวนจะมีลักษณะคล้ายกับเมฆ ส่วนดวงจันทร์ไททันก้อนเล็กมาก เมื่อเปรียบเทียบกับยาน หรือว่ายานอวกาศของรัสเซีย มันอาจจะใหญ่เกือบจะเท่าดวงจันทร์ จากสาเหตุนี้ แอดมินเลยตัดสินใจนำคลิปนี้ออกมาอีกครั้ง เผื่อว่าใครที่มีข้อมูล และรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของคลิปนี้ จะสามารถอธิบายให้เราได้หายข้องใจสักที อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยจนจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว นั่นก็คือปรากฏการณ์ UFO ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเผชิญหน้ากับยานบินปริศนาของเหล่าบรรดานักดิ่งพสุธากลุ่มหนึ่งที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการกระโดดร่มจากเครื่องบินขนาดเล็ก ถ้าเราดูในคลิปจะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง พวกเขาก็เกิดอาการตื่นตระหนกตกใจอะไรสักอย่าง ตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะเกิดปัญหากับเครื่องบิน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงคนในกลุ่มตะโกนบอกว่าให้หันไปดูที่สามนาฬิกา และสิ่งที่เห็นก็คือลักษณะของยานบิน คล้ายๆจานบิน ที่เราทุกคนน่าจะคุ้นเคย ในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะเคลื่อนที่เร็วมาก แต่คิดว่าน่าจะมีหลายลำ ท่านลองดูซิว่ามันมีหลายลำจริงหรือไม่ คลิปการเกิดขึ้นของ Crop Circle นี้ ถูกอัปโหลดโดยผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่ง ซึ่งทำเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ปริศนา เหมือนกับพวกเรา ในคลิปจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆกับวัตถุบินได้ขนาดเล็กกำลังสร้าง crop circle อยู่บริเวณน่าจะเป็นทุ่งข้าวอะไรสักอย่าง ซึ่งในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก แล้วก็เคยมีคนอ้างว่าพวกเขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง แต่ก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าคนกลุ่มนี้สร้างเรื่องขึ้นมาเอง ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันเหมือนจงใจตั้งกล้องเพื่อถ่ายทำช่วงหน้ากับเหตุการณ์ การงอกขึ้นมาของต้นไม้ ทะลุรถยนต์ที่จอดตรงนั้นพอดี อย่าลืมติดตามชม ในปรากฏการณ์ ตอน ปรากฏการณ์ปริศนา กับ SMG UFO newera